ตื่นเช้ามาก็โคตรสวยกำลังจะออกไปทำงานดันไปเห็นล้อหลัง M70 เป็นสภาพแบบนี้
ไอ้ยาลากาไอ้ยาลากา โดนเหล็กบาดไปกวาดข้างบ้านรอบสองโดนไม้ที่เขาบากเป็นปากเป็ดไว้อะทิ่มเข้าไปอีกทีลองเตาไปแล้วแต่เตาไม่อยู่มันแหกไปข้างแล้วครับผมจะลองพาไปเย็บดูว่าณตอนก็เย็บได้หรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน แต่ผมก็ยังข้องใจว่าเดี๋ยวมันจะเย็บได้หรือเปล่าเพราะมันแหกเยอะอะทุกคนเสียดายเลยครับยางแบบดอกพอได้ครึ่งนะครับทีนี้เราแตน ยายเป็นแพร่ยายลอกยายไดเป้แล้วมาลาวันนี้นะกินน้ำมันนะทุกคนรถ กันเนี้ย วันละปันเลยไม่รู้เป็นเพราะคนหรือเป็นเพราะรถ
ตอนแรกผมก็หวั่นใจว่าณทรจะซ่อมได้ไหมหรือผมจะต้องเสียเงินเป็นหมื่นอีก
นาดอนเย็บใช่ไหมนาดอนเย็บอย่างเดียวนะ
แยกปืนมาแต่ ไม่ตีตำปลื้อแล้วกันว่าขนาดนี้นี่เราอีโรงมันโรงไม่ได้เลยนะ
ครับ มัน
หลังจากณทรดูอย่างละเอียดก็บอกว่ามันซ่อมได้แถมยังใช้ได้อีกเป็นปีผมก็โคตรดีใจเพราะไม่ต้องเสียเงินซื้อยางใหม่อีกเป็นหมื่น
โอเคทุกคนเราก็เอากระทะออกจากยางแล้วนะครับซึ่งนาดอนดูแผลแล้วเดี๋ยวนาดอนจะโชว์วิชาเย็บให้ดูนะครับใช้น็อตประมาณ30ตัวนะครับนี่ครับผมก็มาซื้อน็อต3หุ่นเป็นหัวล่มแบบนี้นะครับน็อตหัวเสายาว2นิ้วนะครับ2 กิโลกว่าแค่184 บาทเองครับทุกคนตอนนี้นาดอน mark ไว้แล้ว นี่ mark ไว้แล้วครับ เข้าไหมเข้าไหม
โอ้นั่นนั่นว่างได้อยู่
ความซวยก็มาเยือนอีกครั้งเมื่อสว่านที่ผมเอามามันดันเจาะไม่เข้าและน็อตที่ผมซื้อมามันดันใช้ไม่ได้ณทรบอกว่าต้องใช้น็อตที่เป็นเกลียวตลอดเพราะเวลาขันกลัวมันจะไม่แน่น
เอาละทุกคนเราก็ซื้อน็อตผิดไปนะครับก็เลยมาเปลี่ยนเป็นน็อตธรรมดานะครับยาวนิ้วครึ่งรอบนี้ลดความยาวด้วยไม่รู้ว่าจะผิดหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันรอบนี้สว่านใหม่ตัวใหญ่แบบจัดเต็มไปเลยครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะ
แต่มันไม่แจก
เอาผ้าใบนี้นะครับลองไป2ชั้นทางด้านในนะครับแล้วก็ใช้น็อตนะครับเย็บผ้าใบเนี่ยจากข้างในติดข้างนอกทุกคน
ให้หนูก็ได้ แต่วันนี้
เม็ดตกลูก
ช่างไทยไม่แพ้ช่างอินเดียทุกคนเห็นไหมยางแหกขนาดนี้ยังเย็บได้ครับ ตรงนี้ทำกันตอนใจทำกันเปล่า
มันสำคัญเลยมันบนนี้มันล่ามได้เลยแต่เราไม่ยุ่งไอ้นี้ซ้ำตัวนี้
อ๋อสี่ตัวนี้30ตัวนี้คือสำคัญ
กำเกมนี่เหรอ
เอาละครับทุกคนเราก็เจาะกันเสร็จแล้วก็เย็บกันเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่คือหน้าตาไปดูโหดมากเลยทุกคนเห็นไหม เหมือนล้อมีหนามเลยครับต่อไปเราก็จะตัดยางในนะครับเอามาลองในผ้าใบอีกทีเพื่อไม่ให้ยางในจริงๆอ่ะมันไปกินกับหัวน็อตครับ ตอนนี้เราก็ใส่ลมกันแล้วนะครับแต่ตอนนี้ใส่ลมได้เท่าเดิมไหมหรือว่าอ่อนกว่าเดิมนะ
ได้ 20เหมือนเดิม
อ่ะใส่ได้20 ปอนด์เท่าเดิมนะครับโอเคทุกคนใครจะมาเย็บยางร้านนาดอนได้ครับแต่ปาเครื่องมือมาเองด้วยนะครับ ร้านนาดอนไม่มีอะไรเลยครับนอกจากเหล็กงัดยางแล้วก็ค้อนตะกัดแค่นั้นเลยทุกคน กี่บาทนาดอน นาดอนเอา600เอามี700ให้นาดอนไม่เลย ขอบคุณครับนาดอน
Thank you.
โอเคไปเดี๋ยวเราไปใส่รถกันครับนี่ใส่รถเรียบร้อยเดี๋ยวลองไปวิ่งเทสกันดูครับไม่รู้ว่ามันจะสะดุดหรือว่ายังไงเนาะ นี่ยังใช้งานได้ครับ โอเคครับทุกคนก็ถือว่าการซ่อมครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับนี่ถ้ายางของใครที่มันแหกกว้างแบบนี้เราสามารถซ่อมได้เย็บได้นะครับงบประมาณทั้งหมดที่ผมใช้นะครับก็ผมณทรเอา600 บาทผมซื้อน็อตไป180ก็งบประมาณไม่ถึง 1,000 บาทครับดีกว่าเราไปซื้อยางใหม่เป็นหมื่นทุกคนโอเคและนี่ก็คือทั้งหมดของการเปลี่ยนยางวันนี้นะครับลูกน้องหาคอนเทนต์ให้อีกแล้วครับวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ